ราศีกันย์ลัคนากันย์นะครับ ดวงเดือนธันวาเป็นอย่างไรไปดูนะครับขออนุญาตเปิดด้วยการงานก่อนนะครับ การงานช่วงนี้นะราบรื่นนะครับ ราบรื่นดีนะมีเกณฑ์เจริญก้าวหน้าพลิกชีวิตนะครับสำหรับชาวกันนะ นะช่วงนี้จะทำงานง่ายนะครับ จะทำงานง่ายทำงานแบบคล่องนะฮะยินดีด้วยมีโอกาสที่จะก้าวหน้าชัดเจนกว่าชาวบ้านเขา นะครับสำหรับชาวกัน นะครับช่วงนี้จะดีนะจะได้แรงสนับสนุนสำคัญจากผู้หลักผู้ใหญ่อยากทำอะไรช่วงนี้ลุยไปเลยนะลุยให้เต็มที่นะครับสำหรับชาวกันจะมีข่าวดีเรื่องตำแหน่งใครจะสอบบรรจุข้าราชการนะได้หมดนะครับช่วงนี้มีเกณฑ์ได้สูงที่สุดแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นใครจะไปสอบนะชิงทุนชิงตำแหน่งเอาเลยช่วงนี้แหละนะครับหรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับการสอนนะครับก็จะดีเป็นพิเศษนะครับเกี่ยวกับการพูดการจานะฮะก็จะดีหน่อยนะครับ แก้ไขงานแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าชาวกันจะทำได้ดีนะครับส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้จะเติบโตช้าๆ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวทุกอย่างลงตัววางแผนรายรับรายจ่ายให้ดีเดี๋ยวดีแน่นอนนะครับ สำหรับเดือนนี้เนาะต่อไปด้านการเงินนะครับช่วงนี้ จะค่อนข้างมั่นคงนะครับจะค่อนข้างมั่นคง มากๆนะครับจะค่อนข้างมั่นคงมากๆวางแผนได้ดีเก็บเงินได้ดีห้ามกิเลสตัวเองได้ดี นะครับก็ยินดีด้วยนะจะมีเงินไหลเข้ามามากกว่าปกตินะครับนะในเดือนนี้มีโชคลาภด้วย มีโชคลาภด้วยเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะอาจจะต้องไปจุ่มกันท่าหน่อย นะครับแต่ก็ช่วงนี้ จะห้ามไม่ได้คืออย่างเดียวเลยของชาวกันก็คือกิเลส เกี่ยวกับเสื้อผ้า อันนี้ไม่ได้เลย ความสวยความงามห้ามไม่ได้เลยนะครับ เนาะผู้ชายก็อาจจะเป็นแบบ ของลงของเล่นนะครับของประทินผิวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเสื้อผ้ากางเกงรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงก็ครีมเครื่องสำอางเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้นะครับนี่ห้ามไม่ได้นะ แต่กิเลสอย่างอื่นอาจจะแบบว่าได้อยู่นะครับได้อยู่เนาะนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้การเงินมั่นคงมากนะครับยินดีด้วยต่อไปเรื่องของความรักคนโสดนะครับช่วงนี้มีเกณฑ์เปิดตัว มีเกณฑ์เปิดตัวคนคุยหรือแฟนนะอาจจะได้คบกันนะครับยินดีด้วยอาจจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ นะสถานการณ์พาไปมันรวดเร็วกระทันหันทันควันปุ๊บปั๊บ นะได้พัฒนาเลยนะครับไปในทิศทางที่ดียินดีด้วยนะครับต่อไปคนมีคู่นะครับความรักดีขึ้นเรื่อยๆนะจะคุยกันรู้เรื่องนะครับจะคุยกันรู้เรื่องเนาะสถานการณ์รอบตัวมันเอื้อนะอย่างเหมือนคนโสดเลยเพราะฉะนั้นก็ยินดีด้วยนะครับความสัมพันธ์มันลงตัวกันมากขึ้น ด้านสุขภาพช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับปวดคอเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวกัน เนาะใครที่ลัคนากันก็ฟัง 80% ใครที่เกิดราศีกันก็ฟัง 20% นะครับ ส่วนใครที่เป็นชาวกันทั้งหลายก็สามารถมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้เดี๋ยวผมมาตอบเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาด้วยเอาไว้เจอกันนะครับราศีหน้าจ้า